ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมช่องไก่จ๋าชาแนล นะในคลิปนี้เนี่ยไก่ก็จะมาสาธิตนะวิธีการทำฮอร์โมนนมสดง่ายๆสไตล์คนจัดสวนเองเด้อนะคะ เรามาดูกันว่าฮอร์โมนนมสดเนี่ยนะเขามีส่วนผสมอะไรบ้างนะสำหรับของไก่ก็คือ มีนม ขวดเล็ก1ขวดนะคะ มีน้ำตาลทรายแดง มีเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็มี ผงชูรส แล้วก็เกลือเราจะเห็นว่าวัตถุดิบที่ไก่ใช้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของที่หาได้ภายในบ้านของเราในครัวเรือนหาง่ายนะคะแล้วก็ฮอร์โมนนมสดเนี่ยนะก็จะเป็นปุ๋ยชีวภาพนะต้องบอกกันว่าต้นไม้ภายในบ้านของไก่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสวนครัวหรือไม้ดอกไม้ประดับทั้งหมดเนี่ยไก่ก็จะไม่ค่อยเน้นใช้สารเคมีส่วนใหญ่ก็จะใช้พวกปุ๋ยชีวภาพพวกนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นสวนครัวเราจะกินเข้าไปเองนะก็คือเป็นผักปลอดสารพิษได้เลยทีนี้เรามาดูวิธีทำกันนะคะวิธีการทำฮอร์โมนนมสดนะก็คือไก่ก็จะเทนมใส่ไปในขวดนี้นะคะ เทเข้าไปเลยนะ นม1ขวดนะสูตรหนึ่งแล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย ก็ใส่ไปยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่ประมาณครึ่งขวด เครื่องดื่มชูกำลังประมาณครึ่งขวด เสร็จแล้วก็ น้ำตาลทรายแดงนะคะน้ำตาลทรายแดง อุ้ย1ช้อน1ช้อน โหยเราจะกรอกยังไงเนี่ย ก็พยายามใส่ไปนะคะ ประมาณช้อนหนึ่งอะใส่ไป กรอกไปก่อนนะไก่ก็พยายามใส่เขาให้ได้ก่อนคือถ้าจะให้ดีก็คือหาภาชนะนะ จริงๆมันต้องใส่ภาชนะแต่ไก่อะ พยายามจะให้มันจบเร็วที่สุด นะไม่ต้องเสียเวลาเทก็คือใส่ไป1ช้อนนะคะเสร็จแล้วก็นี่เลย ผงชูรสอันนี้คือเอามาจากครัวเลยนะ ไก่ก็เอาไว้ใช้ในห้องครัวนะคะ นี่เอาทางด้ามมันดีกว่า ผงชูรสเนี่ยก็กะเอาว่า1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน ไก่เอาด้ามมันตักเอานะมันจะได้ง่ายต่อการเทก็กะเอาประมาณ1ช้อนโต๊ะ อันนี้ใส่ง่าย แล้วก็เกลือนะเกลือป่น เกลือป่นเนี่ยก็ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนพอ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับฮอร์โมนนมสดเนี่ยนะก็เหมือนกันนะก็ จะใส่ผสมน้ำนะผสมน้ำหรือว่าเอาฉีดพ่นทางใบก็ได้อัตราส่วนในการใช้ก็1ช้อนโต๊ะเนี่ยไก่ก็จะใช้อยู่ในน้ำประมาณ 4-5 ลิตรต่อ1ช้อนโต๊ะนะคุณก็คำนวณปริมาณน้ำแล้วก็ตักดูเอานะคะการฉีดพ่นก็ควรจะฉีดตอนเช้าเหมือนที่ไก่บอกว่าถ้าเป็นการใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนเนี่ยนะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการใส่ก็คือใส่ช่วงเช้าถึงสาย แต่ถ้าเป็นพวกยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้นะฉีดช่วงบ่าย ช่วงเย็นนะประสิทธิภาพนะ ในน้ำยาในพวกนี้ มันก็จะดีกว่า เราก็เขย่าให้เข้ากันสำหรับฮอร์โมนนมสดเนี่ยก็คือถามว่าผสมเสร็จปุ๊บเนี่ยคือใช้ได้เลย เอาไปผสมน้ำได้เลยเอาไปผสมน้ำรดได้เลยคือเร่งด่วนใช้ได้เลยนะฉีดได้เลยทำเสร็จปุ๊บ ผสมเขย่าให้เข้ากันปุ๊บก็คือสามารถที่จะเอา ไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะปลอดสารพิษนะจากวัตถุดิบที่มีอยู่ในบ้านหาง่ายนะซื้อได้ใกล้ตัวราคาไม่แพงนะคะถามว่าถ้าใช้ไม่หมดเก็บได้ไหมก็เก็บได้เหมือนกันนะอยู่ได้เป็นเดือนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่หมดเนี่ยเวลาเราตั้งเอาไว้ในร่มเนี่ยนะควรจะเอาไว้ในร่มนะในแต่ละวันนะช่วงทำใหม่ๆถ้าใช้ไม่หมดก็ควรจะ ปิดฝามันไม่ต้องแน่นมากนะคะปิดฝาแบบคลายๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแก๊สพอมีแก๊สปุ๊บเนี่ยมันทำให้ระเบิดนะเวลามาเปิดทีนึงเนี่ย2 วัน เปิดคลายฝามัน 2-3 วันเปิดทีเปิดทีนะเวลาปิดก็ไม่ควรปิดแน่นมากนะคะ ก็ เสร็จแล้วนะคะสำหรับฮอร์โมนนมสด ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเห็นว่าคลิปนี้นะมีประโยชน์นะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามสาระดีๆจากช่องไก่จ๋า Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ